สวัสดีครับผม ใครมาเล่นกับน้องครับ ใครมาเล่นกับน้องครับ พี่ซีแกม
คือดี
พี่ซีแกมมาเล่นกับน้อง
โอ้ยตอนเดียวนี่คุณใหญ่เอามาเอาแล้วเลยจ้ะ
เอ๊ะคุณยาย
เขาคนแหเลือกเอาแล้วว่าเราเอาตัวเกี่ยวแล้วว่า
อื้อเพิ่นว่านาริตาข่อยย่านเพิ่น
เอาคือว่าจังซานคือว่าหลานของจังซานนาฬิกาตุนอยู่ก็ไป
เออพี่แกมมาเล่นกับน้อง
ดีดิงดิงดองดอง
อาแอนมีเวียกแล้วหลานมาสองคน
ส้มเลยมาเลย
เจ้านั่น เจ้านั่นอดเต้นหนาห่านเลยเจ้าน่ะ
โอ้ยเต้นได้อยู่เมื่อวานก็พาหลานอ่ะดอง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 
อดไปกับหมอลำค่ะ
อดเลย
โดนสกัดดาวรุ่ง
เกี่ยวครับ
ยกขาถึงสูง
เดี๋ยวก็ไปสาผมก่อนนะ
เกี่ยวครับลูก
อุ๊อุ๊อุ๊
เจ้า
อุ๊อุ๊โอเคครับเอาดิ